ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
เฮ้ยยิงข้ามได้เลย
จับ จับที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 
เดี๋ยวโล
กูตายกูตายกูตาย
แมวหลัง
ไทยอยู่ไทยอยู่ไทยอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่
จับหลังแล้วจับหลังแล้ว
ล้มนะล้มนะ
เคลียร์แล้ว
วนน้องแล้ววนน้องแล้ววนน้องแล้ว
คำอยู่คำอยู่เอเอต่อเอต่อ
ตายตาย
ต่อเอต่อ
ตายมันนี่ตายปะ
ตายตายระเบิด
ตายนะตาย
อยู่อยู่แล้วอยู่นะ
หลังจับแล้วหลังจับแล้ว
จับอีกแล้วจับอีกแล้ว
ขยับไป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 เป็นไงบ้าง
ผมได้ผมได้
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
ไปนึงนึงนึงกำลัง
มาโดนระเบิด
จับอีกแล้วจับอีกแล้วตันจับต่อ
จับจับจับ
ข้างหลังจับหมดมาหน้าวาร์ปเลย
มาแล้วมาแล้วผมหน้าวาร์ปแล้ว
พี่ไปอยู่
ผมหน้าวาร์ป
ฉีดช้า
เติมไม่นะ
ไม่กี่นะไม่กี่นะ
จับหน้าวาร์ปอยู่
น้องน้องน้องดิสพี่ทีตั้งห้องบุกบุกบุกแล้ว
เอ๊ะสันรออยู่สันรออยู่
มาแล้ว
เจอยู่ป่ะเจอยู่ป่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อยู่
ป๊อกไหนเจป๊อกไหนเจป๊อกไหน
จับจับแล้วหน้าวาร์ปจับแล้วดันมา
ไอ้จบไอ้จบไอ้ปิดปิดปิดไปปิดไปไป
พร้อมเข้าแล้วบอก
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
ถอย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 ยาวถอยถอยยาวเดินเดินยาวนะเดินยาวเดินชุล่าชุล่าชุล่า
ซอหน่อย
ลงเจลงเจเดินจากสองลงมาลงเจเดินจากสองลงมานะ
ตายหมดเลย
จับแล้วจับแล้วหน้าวาร์ปจับแล้วมา
ดิดหน่อยโดนติดปะ
เฮียโดน
ลงเจไป
โดนติดปะเจ็บปะดีเดินไม่ออก
เฮ้ย
เปิดเลยเหรอ
ได้
บอมบอมที่บอมเคแลนทีบอมเคแลน
ไม่ต้องดิสันนะไม่ต้อง
ลงเจลงตัวเสีย
ตายแล้วน้องน้องไปน้องไป
ไอ้โดนโดน
ไปสันตายเทสันตายเทสันตายหน้าหลังโดน
ตายกูตายกูตายกู
ตาย
ตายตายตาย
ตาย
ได้สัตว์
โดนสามไป
เล่นเกมไหม
ตายกำลัง
จะหมดแล้วรีบเติมหน่อย
จับแล้วไอเนจับแล้ว
ตัวเนี่ยชาโดในกอง
เหลือน้อยแล้วลงเจเหลือน้อยแล้ว
ไปติดพายุมาเลย
เดี๋ยวพายุเลยขึ้นหน่อยเดี๋ยวพายุหมดเลย
เฮ้ยลงเจ
จับลงเจแล้วจับลงเจแล้ว
ไอ้รถแมวหลังไอ้รถทีนะตายแล้วตาย
ไอเกอร์ไปแล้วหลัง
แตกแป๊บนึง
บอมบอมป๊อกป๊อกหน่อยครับ
ป้องที่ป้องที่
ลงเจหายแล้ว
หน่อยป๊อกไหนเจ
อย่าเพิ่งเดินนะอย่าเพิ่งเดินนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินมานะอย่าเพิ่งเดินนะ
เทมาเทมามา
ตายตาย
น้องตายน้องตาย
จับอยู่จับอยู่
ไปแลนดันขึ้นเลยดิเพื่อน
ตายตาย
จับหลังแล้วจับหลังแล้ว
ยังอยู่เรายังอยู่กันเยอะเรายังอยู่กันเยอะ
หน่อย
แมววนมาแมว
มันจะหมดมันจะหมด
จ่าจ่าขึ้นมาไทเกอร์หน่อย
ระย้อนระย้อนซาร่านะซาร่านะมีซาร่านะตัวนี้ซาร่า
โดนปลดโดนปลด
ดังสุดปะเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ย
โดนปลดโดนปลด
ดันมาดันมา
หน่อยได้หน่อยดิ
ดันลงมายาวๆดันลงมายาว
เพื่อนหน่อยเพื่อนแข็งเราย่อ
เดี๋ยวก็เคลียร์เธอไม่ด้วย
อ่ะซันโวไว้แล้วซันโวแล้ว
ป่าป่าป่า
ซันโวไว้แล้ว
อยู่พี่จับอยู่ดันมาดันมาดันมา
ไปไปไปสวยสวยเอาไปเอาไป
แล้วแล้ว
ยิงอยู่หายไปเลยหายไปเลยหายไปเลย
ไอ้แมนนี่ขึ้นมาเว้ยไม่มีแรงแล้ว
ยาว
เดินเดินลงมาลึกเลย
เดินยาวเดินยาว
เล่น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 
ฟังเดินให้ไปถึงนะวัดเดินให้ไปถึงนะวัดเดินมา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 
จับอีกแล้วจับอีกแล้ว
จับเน็ตได้รู้จักเออมาด้วยมาด้วยจับทีจับที
หมด
จับอีกแล้วจับอีกจับอีก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่
แท็บนะเทสันติดแท็บ
ตายตายตายไอ้นั่นตายเป็นจะยกตัวตาย
ตายนะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
กดมด
ตายนะโดนระเบิด
อยู่ประตูไหนอ่ะ
สองสองขวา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 บนขึ้นขวาบนยาวๆไปขึ้นขวาบนยาวๆไป
จับ
ไม่มีแรงไม่มีแรง
โอ้โคตรแหลกไอ้เหี้ย
บอมแหมมเคลียร์แลนด์ Moness นะครับ
รูสองกำลังจะตั้งเยอะอยู่มาสามตี้หลายตัวเหมือนกันนะ
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
รูสองรูสอง
รูสองหมดแล้วนี่ไม่เจอคน
อุ้ยไอ้เหี้ยโดน
แลนคนแลนคนด่วนแลนด่วนแลนด่วน
ไม่มีอะไรบิดหายเยอะ
จับหมดจับหมดดันมาดันลงมา
ยิงอยู่
เทสันวออยู่เทสันวออยู่ไม่กดให้อ่ะ
โอ้ยล็อก
จับจับจับคิดจับ
ตาย
โอ้ยล็อกเหล็ก
เย็นมีป่ะจับอยู่ไม่ต้องให้มันเดินลึกกว่านี้
รีบน้องเล่นได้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 
ตัวเขียว
เนี่ยเราย่อสองตัว
จับหมดจับหมดจับหมด
เราย่อตายแล้วเราย่อตายแล้ว
จับแล้วจับแล้ว
เทเลนเทเลนเทเลน
ขึ้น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 ทางเดียวกันเลยขึ้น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 
ไหนวะเนี่ย
ขึ้นเหมือนเดิมเลย
บอมขอป๊อกป๊อกหน่อยครับ
เหี้ยแหลกว่ะ
เฮียมึงถ่ายยาวเลย
มันหนี
ถ่ายยาวเลยยาวเลยอันนี้มึงไล่เลยใครบี้ได้บี้ไปเลย
โอ้ยเหี้ยแหลก
ลาลาเข้าวาง
ที่กูมุดแล้วมุดยาวเลยสัตว์ทีนี้
เมื่อกี้กด defender ตั้งนานนะ
เฮ้ยน้องน้อง
จับแล้วกะลี
เฮ้ยไม่ใช่มีเดียวมันมี
ตีบุรีทางซ้ายทางซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอาบุรีก่อนป่ะ
ซ้ายซ้าย
จับแล้วจับแล้ว
จับแล้วจับแล้วจับแล้วจับหมด
โอเจเขาได้
เยอะป่ะ
อ๋อ
ไปไหนกันวะ
ไหนวะเหี้ยโนลิมิตไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
มันเดิน
จับแล้วจับแล้วเจมซ่าปลดให้หมดดิ
ไหนว่าจับตรงไหน
ซ้ายไว้เหี้ยกูบอกกดอีสปายฟรี
กูได้กดโนลิมิตไปแล้วไม่มีที่อะไรยิงเลย
เทมีตัวนึงเทมีตัวนึงยิงหน่อย
ตัวนึงเหรอ
แสดงว่ามัน
ตัวนึงมีตัวนึง
มันแบ่ง
เทยิง
แล้วเฉียงมายิงยิงสู้ไปยิงสู้ไป
ไปรอเคลียร์ตัวจับล่าเยอะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
หน่อยจับหน่อย
เขาถมหน้า
เฮ้ย
จับอยู่จับอยู่จับแล้วจับแล้ว
เจกำลังเดินลงมานะ
ได้คนนึงได้คนนึงตาย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ระเบิดเต็มหน้า
จะหมดแล้วเราถอยไปยืนไกลอ่ะ
ไอ้
เอาลงเจ
เอาลงเจดิ
เอาลงเจ
ไปไปยักไปยักไป
ไปทางอื่นแล้ว
จับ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 เอต่อจะช้ายิงไกลไปยิงไกลไปยิงไกลไป
จับเอด้วยจับเอแล้ว
ระวังจ้าเอ๋พี่แบบ
ดูข้างหน้าดูข้างหน้า
วิ่งตกขวา
เจโดนเออยู่ลุกขึ้นไปขึ้นไป
เอาลงเอาลงเอาจับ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 กองเดียวกองเดียวจับแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
เออเอา
จับแล้วจับแล้ว
หลังหลังจับถึงหลังหลัง
กดแมวหน่อยกดตัวย่อหน่อยกลางดงเรา
โอ้โหเหี้ยโดนเหี้ยตาย
เราเดินออกไม่ได้อ่ะ
มีกำหัวด้วย
เอเอวิ่งไปหานุวิ่งเข้าตูเอ
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจับเอา
ไอ้กูระเบิดเอแล้วไอ้เหี้ย
จับจับแล้วเอเอ
ตายเทตาย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ต้องการช็อตแบบนี้มากเลย
ยิงอยู่เรายิงอยู่
บอลล้อมบอลล้อม
นุขึ้นไปเอาลงเจได้ต่อ
เจลงเจ
เอาไอ้น้องตายแล้ว
จับแล้วจับแล้ว
ไอ้ฟังพี่จ่าเข้าหลังพี่จ่าเข้าหลังพี่จ่าเข้าหลัง
อุ้ยตาย
ไม่เราต้องไปตั้งรับทางเพราะเอ็นเอจะเข้าตูดอะไรอีกที
ไม่เราก็วิ่งไปปิดประตูลงเจเลยดิ
กลับมากลับมา
แบบซ้อนแผนต่อไปเลยอ่ะ
กลับมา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 รูประตูเรากลับมารูประตูเรา รู้ประตูเรากลับมารู้เราพร้อมเดี๋ยวพร้อมจับลงล่างเดี๋ยวพร้อมลงล่าง
ขอเบสดิครับ
มาเทมา
พร้อมไหมพร้อมไหม
เอาไปสาเลย
หมดแล้วเทหมดแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อม
มามามาขยับมาขยับมาขยับมาจับที่
โดนมาแล้ว
ขยับมาขยับมาเล่นได้แล้วใครมีโวเล่นเลย
จับแล้วจับแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
โอ้โหตายตันตาย
มันโยงมันโยงมันโยงเรา
รูในดงรูในดงผมยงโบราณแล้ว
เออ
ไป
คู่คู่คู่มาคู่
เต่าเต่าเต่า
อย่าเพิ่งกลับมาก่อน
เราไปอ่ะ
ไอ้โน้ตโน้ตพอแล้วโน้ตพอแล้วโน้ต
กูแม่งก็บินเร็วเหลือเกิน
เฮ้ยพอพอพอเขาบอกขอแล้วบิง